ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่น่าเชื่อกาเบรียล อับบาลาฮอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเก็บได้ เก้าสิบสอง คะแนนและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่กาเบรียล อับบาลาฮอร์ออกมาชื่นชมและเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเก็บได้ถึง เก้าสิบสอง คะแนนและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้พูดแต่แง่ลบสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ กาเบรียล อับบาลาฮอร์นะครับนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้ออกมาแสดงทัศนะส่วนตัวล่าสุดนะครับโดยตัวของนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นอยู่ในตำแหน่งทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ซึ่งความคิดเห็นที่เหมือนกับเหล่าบรรดากูรูคนอื่นๆรวมไปถึงบ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษต่างก็มาแสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงมากครับที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ เพียงแต่ว่ากาเบรียล อัตบาลาฮอร์นั้นได้วิเคราะห์เชิงลึกที่ละเอียดกว่านั้นและเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไร้พ่ายในอีกเก้าเกมที่เหลืออยู่และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครอบครองได้แบบไม่กดดันอะไรมากนักนะครับ คือว่าเป็นแต่หอมแก้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง กาเบรียล อับบาลาฮอร์นะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการทางช่อง Talk Sport โดยเขากล่าวว่าความคิดเห็นของผมนั้นก็เหมือนกับเหล่าบรรดากูรูท่านอื่นๆโดยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ และจะเป็นการสั่งลาเจอร์เก้นคล็อปแบบสุดยิ่งใหญ่และตอนนี้ตัวของผมนั้นก็มองเห็นภาพขบวนแห่และแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากออกมาเฉลิมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้กันแล้ว ตอนนี้มันชัดเจนมากๆว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์และความคิดของผมพวกเขาอยู่ในจุดที่ดีมากๆนั่นก็คือมีคะแนนนำหน้าทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้สองและสามคะแนนตามลำดับและที่สำคัญที่สุดก็คือในตอนนี้ผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลนั้นกำลังทยอยกลับมาเรื่อยๆ และพวกเขาก็กำลังมีทีมที่สมบูรณ์แบบในเร็วๆนี้ฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลาและลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าใครในเวลานี้อย่างแน่นอนดังนั้นผมจึงเชื่อมั่นว่าจากเกมการแข่งขันที่เหลืออยู่เก้าเกมนั้นลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนแม้แต่แมนเชสเตอร์และท็อตแนมฮอสเปอร์ โดยกาเบรียล อัลลอฮอนะครับกล่าวต่อไปว่าตามความคิดของผมแล้วผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเก็บคะแนนได้ทั้งสิ้นเก้าสิบสองคะแนนในฤดูกาลนี้และมันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าเก้าเกมที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้แปดนัดและมีจุดหลุดเสมออยู่หนึ่งนัดซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนยูในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลจะกลับมาเร่งเครื่องและเก็บชัยชนะได้อีกเจ็ดเกมที่เหลืออยู่และเข้าป้ายเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างไม่ยากเย็นนัก ก็ได้ด้วยกันผมก็มองว่าแมนเชสเตอร์พวกเขามีเกมต้องพบกับทีมใหญ่ซึ่งถือได้ว่าเป็นโปรแกรมที่หนักพอสมควรแต่ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ก็จะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแต่จะไม่สามารถไล่ตามลิเวอร์พูลได้ทันและจบฤดูกาลด้วยกันมี แปดสิบเก้า คะแนนและในส่วนของอาร์เซนอลนั้นพวกเขามีเกมหนักรอพวกเขาอยู่หลายเกมและมีโอกาสที่จะทำแต้มหล่นหลายนัดดังนั้นความน่าจะเป็นของผมก็คืออาร์เซนอลจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่สามโดยจะเก็บไปได้ทั้งสิ้น แปดสิบห้า คะแนน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือความคิดเห็นส่วนตัวของกาเบรียล อัตบอลฮอเพียงคนเดียวนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดว่าลิเวอร์พูลของเราจะเก็บได้ เก้าสิบสอง คะแนนและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ล่ะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับพูดติดตลกว่าตัวของคนนั้นสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดและอยากเห็นทีมเพื่อนรักช่วยหยุดลิเวอร์พูลให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพื่อนรักช่วยด้วยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์แบบติดตลกเมื่อวานนี้นะครับว่าตัวของเขานั้นทำงานอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ดังนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากเขาจะเชียร์และให้การสนับสนุนทีมคู่แข่งร่วมเมืองเพราะมองว่าตัวของเขานั้นอยากเห็นสปิริตของทีมไปแสดงให้ทำผลงานเหมือนกับเกม เอฟ เอ คัพที่พวกเขาโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมและเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบไปได้ โดยนายใหญ่แมนเชสเตอร์นะครับเป๊ป กัวเดล่าก็ได้พูดเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์โดยเป๊ป กัวเดล่ากล่าวว่า ถ้าพูดกันตามตรงแล้วแมนเชสเตอร์ของเขานั้นหวังว่าจะได้ความช่วยเหลือจากทีมเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่พวกเขาจะพบกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ผมเชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลต้องบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นจะต้องไม่ใช่งานง่ายอีกครั้งสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนผมดูสถิติพวกเขาในฤดูกาลนี้แล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมักจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีในเกมพบกับลิเวอร์พูลอยู่เสมอในฤดูกาลนี้และผมก็อยากเห็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นนี้เป็นอีกนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและช่วยหยุดไม่ให้ลิเวอร์พูลได้รับชัยชนะ โดยในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับเป๊ป กัวเดล่าก็ถูกนักข่าวถามว่าเกมแดงเดือดคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้คุณจะเชียร์ทีมของเอริกเทนฮากหรือไม่ซึ่งทางเป๊ป กัวเดล่าก็ตอบกลับผู้สื่อข่าวแบบติดตลกว่าผมสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชียร์พวกเขาอยู่เสมอพร้อมกับส่งรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ย้ำถามอีกครั้งว่าคุณคิดแบบนั้นจริงๆใช่ไหมจากนั้นเป๊ป กัวเดล่าก็ตอบกลับไปว่าไม่จริงพร้อมกับหัวเราะ แต่ยังไงก็ตามเกมในวันอาทิตย์นี้ผมจะเชียร์พวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมอยากให้พวกเขาหยุดไม่ให้ลิเวอร์พูลได้รับชัยชนะเพราะมันจะเป็นผลดีกับทีมของผม ถึงผมจะไม่ค่อยชอบกับทีมคู่แข่งร่วมเมืองเท่าไหร่แต่ในเกมนัดนี้ผมต้องพึ่งพาพวกเขาและผมก็อยากเห็นพวกเขาเอาชนะลิเวอร์พูล ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคำพูดของเป๊ปกัวเดล่าในครั้งนี้แสดงเห็นว่าตัวของนั้นรู้สึกหนักใจและกดดันไปอย่างมากกับการที่ทีมของเขานั้นมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สามคะแนนแต่มีเกมการแข่งขันเหลืออีกเพียงแค่เก้านัดเท่านั้นดังนั้นเขาจึงคิดไปหวังพึ่งใครก็ได้ให้ช่วยหยุดลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลให้กับทีมแมนซิตี้ของเขาหน่อยเพื่อที่ทีมของเขานั้นจะได้พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นทีมขึ้นนำจ่าฝูงอีกครั้งถ้าหากทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นกันคนละหนึ่งนัด สรุปก็คือศึกแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้นะครับเมืองแมนเชสเตอร์รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อที่จะหยุดลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าจะหยุดได้หรือไม่นะจ๊ะกูถาแก้แค้นมึงนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อสเปนยืนยันลิเวอร์พูลเพิ่งสอบถามราคาโรดริโกกับทางด้านของเรอัลมาดริดเมื่อช่วงสิบสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางข่าวลือที่ว่าไมเคิลเอเวิร์ดอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมเป็นอย่างมาก สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของโรดริโกศูนย์หน้าจากสโมสรเรอัลมาดริดเป็นอย่างมากพร้อมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลอาจจะมีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมสำหรับดีลนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ทางด้านลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นทำการขอข้อมูลนักเตะรายนี้ไปที่สโมสรเรอัลมาดริดโดยตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีทางด้านของแมนซิตี้ที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกองหน้ารายนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยตามรายงานล่าสุดนะจากแคนาดาชานะฮะในสื่อประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าจากการรายงานข่าวที่พวกเขาได้รับทราบมานั้นได้มีการอ้างว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการติดต่อโดยตรงไปที่สโมสรเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อสอบถามความพร้อมเกี่ยวกับการปล่อยตัวโรดริโกพร้อมกับสอบถามข้อมูลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้แบบชัดเจนอีกด้วยโดยคาดการณ์ว่าเรอัลมาดริดนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวโรดริโกออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็เพราะว่าการมาถึงของคิเลียนเอ็มบัปเป้นั้นจะทำให้ตัวของโรดริโกไม่มีพื้นที่ว่างให้ได้ลงสนามอีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตามครับรายงานที่มานั้นระบุว่าเรอัลมาดริดนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวโรดริโกออกจากทีมในทันทีถ้าหากว่าได้รับข้อเสนอในจำนวนเงินที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับหรือแปดสิบหกล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้เป็นค่าตัวที่สูงมากและลิเวอร์พูลน่าจะทำการต่อรองราคานักเตะรายนี้ให้ได้ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ โดยลูกการนี้โรดริโกยิงไปแล้วสิบห้าลูกกับอีกแปดแอสซิสต์ให้กับเรอัลมาดริดแม้ว่าตัวของนักเตะรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบบดีวันดีคืนนะครับแต่เขากลับไม่ใช่นักเตะที่ทางเรอัลมาดริดนั้นต้องการและเตรียมที่จะปล่อยตัวออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้ทางด้านของโรสลีโก้นั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยตัวของเขายืนยันชัดเจนนะครับว่ามีความต้องการที่จะอยู่ค้าแข่งกับเรอัลมาดริดต่อไปและเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงโอกาสการลงสนามกับคิริยันเอ็มบัปเป้และตัวของเขานั้นก็ต้องการทดลองเรื่องนี้อย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลนะครับแต่สุดท้ายแล้วตัวของเขาก็มองว่าหากไม่ได้รับโอกาสลงสนามและได้ลงสนามน้อยมากแล้วแล้วก็ตัวของเขาเองก็จะตัดสินใจเรื่องการย้ายทีมครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งแน่นอนนะครับ ว่าตัวของเขานั้นก็ไม่มีความคิดที่จะออกจากเรอัลมาดริดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับชื่นชมความนิ่งของดาวรุ่งคนสำคัญของลิเวอร์พูลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แนวรับตัวหลักของลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องจาเรลคอนซาเซนเตอร์แบ็กวัยยาวสำหรับความนิ่งของเขานะฮะ แม็กอลิสเตอร์ยอมรับถึงอิทธิพลของคอนซาที่ทำให้ทีมเล่นฟุตบอลได้อย่างสบายใจ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลส่งคอนซาลงสนามบ่อยครั้งนะครับในเกมสำคัญตลอดฤดูกาลนี้เนื่องจากเขามีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา หลังจากที่ คอนซายึดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวจริงนะฮะ เคยลงเล่นจับคู่กับทางด้านโจโกเมสอิบราฮิมาโกนาเต้และเวอร์กิลฟานไดส์ ซึ่งลงเล่นจับคู่กันกับนักเตะที่กล่าวมาลงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ลิเวอร์พูลสูญเสียโจมาติปไปตลอดทั้งฤดูกาลจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับในเกมพบกับฟูแล่ม เมื่อเดือนธันวาคมนั่นคือช่องโหว่และช่องว่างขนาดใหญ่ในแนวรับของลิเวอร์พูล นอกจากนี้โกนาเต้ก็ยังมาประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอีกขณะที่โจโกเมสต้องโยกไปเล่นในหลากหลายตำแหน่งเนื่องจากวิกฤตนักเตะบาดเจ็บที่รุนแรงของลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามคอนซาก็ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนและพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นตัวเลือกที่ไว้ใจได้เคียงข้างเวอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับได้กล่าวกับ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ชื่นชมความนิ่งและความน่าเชื่อถือของคอนซาช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแนวรับ แม็กลิสเตอร์กล่าว ว้าวเขายอดเยี่ยมมากการทำงานของเขาร่วมกับเวอร์กิลฟานไดค์ มันทำให้มีความสำคัญมากสำหรับทีมเพราะมันทำให้เรามีความนิ่งที่จำเป็นในการเล่นฟุตบอลแม้กระทั่งการครอบครองบอลของเขาเขาก็ยอดเยี่ยมมากผมมีความสุขและดีใจกับเขามากจริงๆลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไบรตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลและแมนซิตี้ตามหลังหงส์แดงขณะที่ พวกเขากำลังฝ่าวิกฤตสถานการณ์นักเตะบาดเจ็บโดยเหลือการลงเล่นอยู่อีกเก้าเกมตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับนักเตะทยอยกลับมาแล้วส่วนคอนซ่าก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมพบกับไบรตัน นอกเหนือจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขากับหงส์แดงในขณะที่ ลิเวอร์พูลนะครับมุ่งมั่นคว้าแชมป์ให้ได้ในศึกพรีเมียร์ลีกในปีนี้ โดยควอนซ่ามีบทบาทสำคัญมากในฤดูกาลนี้นะครับโดย ตอนนี้เนี่ยควอนซ่าลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกมในทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลทำไปหนึ่งลูกและสามแอสซิสต์ควอนซ่ามีการสัมผัสบอลทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบแปด ครั้งและทำการตัดบอลสำเร็จอีก สี่ ครั้งในเกมพบกับไบรตันนะครับซึ่งนั่นเป็นสถิติสูงสุดของเขากับลิเวอร์พูลเลย ก็เรียกได้ว่า มาถูกที่ถูกเวลานะครับสำหรับจาเรลคอนซ่าซึ่งแน่นอนฤดูกาลหน้าเนี่ย เราจะได้ประหยัดเงินไม่ต้องซื้อแนวรับเพิ่มนะฮะความนิ่งของเขานี่เกินวัยจริงๆนะครับสไตล์การเล่นแม่มันคล้ายคลึงกับมือคิวฟันไดจริงๆนะครับสำหรับจาเรลคอนซ่านะครับล่าสุดก็แม็กอลิสเตอร์ออกมาชื่นชมนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไม่เคียงให้ลงเล่นตรงไหนก็ได้เทนอเล็กซานเดอร์โนนะฮะลั่นพร้อมเป็นทั้งแบ็คขวาและกองกลาง ตรงไหนก็เล่นได้เทนอเล็กซานเดอร์โนระบุตนยินดีที่จะเล่นเป็นทั้งแบ็คขวาและกองกลางเพราะบอกว่าถ้าต้องรับบทบาทมิดฟิลด์แล้วนั้นจะทำให้ตนเล่นแบบนักเตะในตำแหน่งเบอร์หกหรือเบอร์แปดก็ไม่มีปัญหา เทนอเล็กซานเดอร์โนนะรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษกล่าวว่าตนพร้อมแล้วเล่นในทั้งตำแหน่งแบ็คขวาและกองกลางไม่ว่าจะทั้งกับต้นสังกัดหรือนามทีมชาติภายหลังช่วงที่ผ่านมานะครับเขาต้องสลับลงเล่นในสองบทบาทนั้นอยู่บ่อยๆ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เทนอเล็กซานเดอร์โนสร้างชื่อจากการเป็นแบ็คขวาที่เปิดบอลได้อย่างแม่นยำจนทำแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่ช่วงหลังมานี้ที่ผ่านมาเขาโดนโยกไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานโดดเด่นพอๆกันจนทำให้เกิดการตั้งประเด็นว่าตำแหน่งไหนที่เหมาะสมกับแข้งในวัย ยี่สิบห้า ปีมากที่สุดในตอนนี้ หลังโดนเจมี่ กาลเกอร์อดีตตำนานกองหลังลิเวอร์พูลถามว่าคิดว่าหลังจากนี้ตัวเองเหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งไหนแล้วนั้นดาวเตะทีมชาติอังกฤษก็ตอบว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จัดการทีมผมก็ได้คุยแบบเป็นกันเองกับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเขาก็บอกคุณตามตรงว่าเขาอยากให้คุณเล่นแบบไหนซึ่งคุณก็แค่ลงไปเล่นตามบทบาทนั้นให้ได้ ผมพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นในทุกๆปีตอนนี้ผมขยับเข้าไปเล่นตรงกลางมากกว่าครั้งไหนๆผมอยากได้บอลมาเล่นตรงกลางสนามและสร้างหลายอย่างให้ได้แต่ผมก็ไม่สนหรอกว่าผมจะได้ลงเล่นตรงกลางตั้งแต่แรกเลยหรือค่อยขยับเข้าไปทางด้านในในช่วงที่เราได้ครอบครองบอล ผมก็แค่อยากจะลงสนามเท่านั้น พอถูกถามว่าเขาคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับกองกลางตัวรับแบบเบอร์หกหรือมิดฟิลด์ตัวกลางแบบเบอร์แปดเหล่านั้นเทนอเล็กซานเดอร์โนก็ตอบนะครับว่าแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ ผมสามารถผ่านบอลได้รับบอลมาเล่นแล้วทำเรื่องต่างๆได้มันขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการทีมต้องการอะไรจากผมเวลาผมลงเล่นเกมรับรวมถึงขึ้นอยู่กับว่าเขาอยากเห็นผมขยับออกมาจากโซนของตัวเองเพื่อประกบคู่แข่งหรืออยากให้ผมยืนรักษาตำแหน่งนิดๆเพื่อช่วยเกมรับมากกว่ากัน ก็ยืนยันนะครับตำแหน่งกันไหนก็ได้นะฮะขอให้ได้ลงเล่นนะครับโอ้โหช่วงนี้ตำแหน่งแบ็คขวาภายในทีมลิเวอร์พูลก็โอ้โหต้องแย่งกับคอนเดอร์แบรสลีย์ยากหน่อยนะครับตอนนี้แบรสลีย์ก็ ติดลมบนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็แอดมินก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่า เทนเนี่ยลงเล่นพร้อมกับแบดลี่นะครับเทนไปเล่นกลางและแบดลี่เล่นทางด้านขวานะครับคงจะมันน่าดูนะฮะ เราไปปิดท้ายกันข่าวที่เป็นข่าวซึ้งกันหน่อยนะฮะกำลังใจชั้นยอดนะครับเจอร์เก้นคล็อปได้ทักทายกับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีอาการป่วยทางสมองนะครับ ใครๆก็รักบอส บอสให้กำลังใจเจอร์เก้นคล็อปนะครับเข้าไปหาชอนส์คล็อกนะฮะสาวกลิเวอร์พูลคนหนึ่งที่มีการบาดเจ็บอย่างรุนแรงเกี่ยวกับสมองโดยคล็อกส์นั้นมีอาการแบบนั้นจากการโดนกองเชียร์โรม่าเล่นงานเมื่อราวหกปีที่แล้วนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลูกของพวกเรานะครับ สโมสรยิ่งใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกได้สละเวลาส่วนตัวเพื่อที่จะเข้าไปพบกับชอนคอกแฟนบอลชาวไอริชคนหนึ่งของทีมที่ได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับสมองแบบรุนแรง ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับลิเวอร์พูลโคจรมาเจอกับ อาร์ เอส โรม่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศซึ่งชอนคอกเดินทางไปที่แอนฟิลด์เพื่อเชียร์ทีมรักในการลงเล่นนัดแรกของรอบดังกล่าวด้วย แต่เขานะครับโดนสาวกบางส่วนของจัสโซรอสซี่หรือโรม่ารุมทำร้ายร่างกายบริเวณนอกสนามในช่วงก่อนเกมจนได้รับบาดเจ็บตรงสมองอย่างหนักนะครับโดยที่มันถึงขั้นทำให้เขาไม่สามารถพูดหรือเดินแบบคนทั่วไปได้เลยพูดง่ายๆก็คือพิการเลยนะฮะ และมันก็ส่งผลให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นคนพิการนั่งรถเข็นกันเลยทีเดียว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับชอนคอกก็ได้รับการรักษามาโดยตลอดจนทำให้ ตอนนี้กำลังเรียนรู้ที่จะเดินแบบคนปกติอีกครั้ง และล่าสุดลิเวอร์พูลก็ชวนเข้ามากับครอบครัวไปชมเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเบรตันแอนด์โอเรียนไปได้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวนะครับ ซึ่งหลังจบเกมแล้วนั้นนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ตรงไปหาชอนคอกเพื่อทักทายกับเขาด้วยตนเอง ในช่วงหนึ่งนั้นนะครับชอนคอกพยายามลุกขึ้นยืนโดยที่ได้รับความช่วยเหลือจากคนข้างๆด้วยเพราะดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกุนซือชาวเยอรมันก่อนที่เจอร์เก้นคล็อปจะสวนกอดแบบเป็นมิตรและทั้งคู่ก็พูดบางอย่างซึ่งกันและกันแบบเป็นกันเองจนทำให้เป็นภาพที่น่าประทับใจและซาบซึ้งสุดๆนะครับทั้งนี้ก่อนหน้านี้ครอบครัวของชอนคล็อปก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลขอให้ความช่วยเหลือพวกเขาอย่างเต็มที่และเป็นอย่างดีนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายเมื่อหกปีก่อน อย่างเช่นการยอมถอดเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้กับบล็อกของผู้บริหารออกเพื่อที่จะได้ให้รถเข็นของชอนคอกจะสามารถเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นเพื่อชมเกมได้เป็นต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห นี่แหละครับ ไปเชียร์บอลแล้วก็โดนทำร้ายโอ้โหพลิกชีวิตเลยเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนบอสของเรานะฮะเป็นคนที่น่ารักเสมอนะครับนี่แหละครับใครๆก็รักบอสของเรานะครับเรียกได้ว่าโอ้โหจากไปเนี่ย ยังไม่รู้ว่า จะได้เจอกันแบบไหนอีกนะครับก็ขอให้กลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลอีกแล้วกันนะครับโอ้โหถ้าหากไปคุมทีมอื่นเนี่ยก็คงจะเป็นภาพที่รู้สึกแปลกๆแล้วครับไม่ค่อยชินแน่นอนนะครับรักบอสนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่สามเมษายนนะครับเดือนแห่งความร้อนร้อนจริงๆนะฮะฮ้อนแห้งพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับที่อุบลราชธานีนะครับบ้านของผมเนี่ยสี่สิบองศานะครับโอ้ยใหม่เบิดพ่อแม่พี่น้องแล้วกลับมาติดตามชมข่าวลิเวอร์พูลกันใหม่นะครับในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้แล้วกลับมาพบกันสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ